รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่ เข้าใจคุณมากกว่าเดิม และสนับสนุนโดย สินเชื่อบ้านกรุงไทยชัวร์กู้ได้หมด ทั้งบ้านใหม่ คอนโด ทาวน์โฮม รับสร้างบ้าน บ้านมือสอง หรือรีไฟแนนซ์บ้านก็ได้ที่กรุงไทย
16:38 นาทีนะครับช่วงที่2ของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับยังไม่ได้ยินเสียงคุณดวงพรนะครับเราไปดูตลาดหุ้นไทยก่อนตลาดหุ้นไทยปิดตลาดไปเรียบร้อยนะครับไปดูนิดนึงโอ้โห ดัชนีสวยนะครับ ปิดตลาดไปบวกได้ 13.39 จุดนะครับเมื่อกี้ทำ intraday high ใหม่นะครับ ปิดตลาดไปที่ 1,626.27 จุดนะครับบวกได้ 0.83% นะครับสูงสุดของวันนี้อยู่ที่ 1,628.42 จุดนะครับบวกไป 15.54 จุดนะครับต่ำสุดของวันบวก 4.95 จุดนะครับอยู่ที่ 1,617.83 จุดก็วิ่งบวกทั้งวันเขียวทั้งวันนะครับภาพนะครับของกราฟเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องหมายถึงระนาบมันมีซิกแซกซิกแซกแต่ว่า ช่วง เวลาผ่านไปเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับแนวโน้มสูงขึ้นแต่ว่า เนี่ยจุดสูงของวัน มันเปลี่ยนไปนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับคือ จุดสูงของวันเนี่ยมาจุดสูงสุดของวันอยู่ช่วงบ่ายแล้วนะครับ ก็อยู่เวลาประมาณ สัก 16:27 น.นะครับช่วงนี้นะครับเป็นจุดสูงของวันนะครับ มูลค่าการซื้อขายก็ไม่ถึงแสนล้านเมื่อกี้นึกว่าแสนล้านนะครับก็ปิดตลาดไปแล้วมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 94,025 ล้านบาทนะครับหุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมด818บริษัทปรับตัวลดลงไป719บริษัทและไม่เปลี่ยนแปลง547บริษัทปรับตัวสูงขึ้นกับลดลงนี่พอๆกันนะครับก็มากกว่ากันประมาณ101บริษัทนะเอามาลบกันก็ หมายถึงหุ้นขึ้นเยอะกว่าหุ้นลง101บริษัทนะครับก็ ระดับ ราคาหมายถึงปริมาณการซื้อขายยังไม่เซ็ตเทิลทั้งหมดนะครับแต่ก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละ 94,025 ล้านบาทซึ่งยังไม่จบนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าน่าจะถึงแสนล้านในขณะที่คุณดวงพรยังไม่เข้าสายนะครับเราไปดูข่าวอื่นๆนะครับ ข่าวอื่นๆนะครับบอกว่า BTS ยังไม่กังวลภาระหนี้เดินรถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องตั้งสำรอง เหตุกทมฐานะมั่นคง ก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับเพราะ BTS คือ เมืองไทยไม่ล็อกดาวน์คนก็ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่บางวันนะครับ ออกไปขับรถนอกบ้านนี่รถถนนโล่งนะครับ ก็คนไทยก็ ก็รักษาตัวเองนะครับ ก็เป็น เรื่องที่ดีนะครับรักษาตัวเองสคบนะครับปลดล็อกให้โรงพยาบาลเอกชนภาคเอกชนอปท.จัดซื้อวัคซีนโควิดจากหน่วยงานรัฐได้นะครับสคบปลดล็อกให้โรงพยาบาลเอกชนภาคเอกชนนะครับอปท.จัดซื้อ วัคซีนจากหน่วยงานรัฐนะครับเรื่อง เป็นการประกาศนะครับในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับเผยแพร่ประกาศศูนย์บริหาร สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ เรื่องแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เพื่อเร่งรัดให้การขับเคลื่อนการฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโรค ไวรัสโควิด -19 ตามวาระ แห่งชาติไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมคุณดวงพรเข้าสายแล้วนะครับสวัสดีอีกครั้งคุณดวงพรกำลัง
ค่ะคุณ
พูดถึงนะฮะซึ่งเป็นข่าวเนี่ยบอกสคบปลดล็อกให้โรงพยาบาลเอกชนภาคเอกชนแล้วก็อปท.นี่องค์การบริหารส่วนจังหวัดมั้ง บอกว่าสามารถที่จะไปซื้อวัคซีนจากหน่วยงานรัฐได้ ซึ่งมันก็แปลก
อันนี้คือราชกิจจาเมื่อคืนนี้คุณผู้ฟัง
มันก็แปลกนะคุณดวงพร
เมื่อคืนนี้นะคะ
คือรัฐบาลเขาฉีดให้ฟรีอยู่แล้วแล้วจะทำไมต้องไปซื้อแล้วซื้อจากหน่วยงานรัฐ
ก็มันยังไม่ทันไง
เปล่าแต่ว่า
ไม่ทันไง
ไปซื้อจากหน่วยงานรัฐแล้วหน่วยงานรัฐเอาที่ไหนมาขายอ่ะก็ต้องเอาที่ไปฉีดให้คนอื่นมาขาย
ก็ ฟัง ไม่ค่ะคุณหรือคือเขาบอกว่าประกาศฉบับนี้เนี่ยเพื่อเร่งรัดให้การขับเคลื่อนการฉีดวัคซีนนะคะ
มันเร็วขึ้น
โควิดเนี่ยตามวาระแห่งชาติเนี่ยให้เป็นไปอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ให้ประชาชนได้ประโยชน์โดยเร็วนะคะสาระสำคัญก็คือให้มีการจัดหาวัคซีนเนี่ยครอบคลุมจำนวนประชาชน 70% ของจำนวนประชากรทั้งหมดนะคะ
อืมอืม
อันที่สองคือให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาประสานงานกับส่งเสริมและสนับสนุนผู้ผลิตนะคะผู้ผลิตวัคซีนป้องกันโควิดนะคะในการขึ้นทะเบียนวัคซีนให้เป็นยาไปอย่างคล่องตัวเพราะว่าวันก่อนที่เราพูดถึงว่า มันช้าถูกไหมคะเขาทำมันช้าเขาบอกว่าเนี่ยก็ทำให้เร็วขึ้นนะคะ อันข้อที่3เนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้กรมควบคุมโรคองค์การเภสัชสถาบันวัคซีนแห่งชาติสภากาชาดไทยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่และอำนาจในการให้บริการทางการแพทย์ นะคะหรือสาธารณสุขแก่ประชาชนร่วมมือกันในการดำเนินการจัดหา หรือนำเข้า วัคซีนป้องกันโรคโควิด
อืมโอเค
ภายใต้กฎอย่างเร่งด่วนนะคะเพื่อให้ประชาชนได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพนะ
อืม
อย่างรวดเร็วและทั่วถึงนะคะแต่ต้องเป็นภายใต้กฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือหลักเกณฑ์ที่หน่วยงานนั้นกำหนดนะคะซึ่งอันนี้นะคะมันก็จะไปสอดคล้องกับข้อ5นะคะโดยที่ปัจจุบันเนี่ย วัคซีน โควิด -19 เนี่ยที่ผลิตและนำเข้าเนี่ยมาในราชอาณาจักรไทยเนี่ย ยังมีจำนวนจำกัดนะหากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะจัดหาวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 มาให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ให้จัดหา จากหน่วยงานตามเมื่อกี้ที่ฉันอ่านไปนะคะก็คือราชวิทยาลัย
คือหน่วยงานรัฐเหรอฮะไปซื้อหน่วยงานรัฐหรือไปเอานำเข้ามาเอง
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ไปซื้อก็ไปแจ้งหน่วยงานรัฐต้องการนำเข้าไง
อืมโอเคแต่ว่าหมายถึงว่าให้นำเข้ามาเองอืม
ไม่คือคุณยศศิริเนี่ย
ให้หน่วยงานเข้า
ก็ต้องไปแจ้งที่ราชวิทยาลัย
อืมอืม
หน่วยงานต่อหน่วยงานเป็นบุคคลไม่ได้นะคะ
อืม
คือหน่วยงานรัฐต่อหน่วยงานรัฐ
อืมคือไปแจ้งให้เขานำเข้าว่างั้นเถอะอืม
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ก็เรามีเงินไงก็ไม่แจ้งให้เขานำเข้าเพราะถ้าจะให้เขานำเข้าเขาไม่มีสตางค์ไงค่ะ
อืมอืมอืม
นะคะเพราะว่ามันเป็นการดำเนินการภายใต้ภาวะฉุกเฉิน นะคะก็สามารถทำงานได้
คือเหมือนกับปลดล็อกเนอะที่ผ่านมามีคำถามว่าอย่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย นำเข้าได้ยังไงอะไรเงี้ยคืออันนี้คือปลดล็อกให้อำนาจเลยเนอะใช่ไหมฮะอืม
จะเป็นการประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งออกมาเมื่อค่ำคืนเมื่อวานนี้
ครับ
เมื่อวานวันที่8 ถูกไหมเมื่อคืนนี้วันนี้ก็มีที่จดกันเพราะว่าคือถ้าเราจะเอา100ล้านโดสที่จะต้องฉีดภายในปีนี้เนี่ย
อืมอืม อืม ครับ
แต่ถ้ายังยึกยักยึกยักจำนวนวัคซีนไม่ถึงไม่พอเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะได้100ล้านโดสในสิ้นเดือนนี้สิ้นปีนี้
อืม ครับ
นะคะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถึงแม้วันนี้ในยอดการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยมันจะ 5% ของจำนวนประชากรโลก จำนวนประชากรของประเทศแต่มันก็ยังไม่ครอบคลุมนะคะคุณผู้ฟัง
5%มันน้อยมากอะอืม
คือถ้าจะให้ โอ้โหก็คนเรามีเท่าไหร่คิดซะง่ายๆ66นะ
70อะเออ
แต่ 66
70อะอืม
70ก็ล่าสุดเห็นว่า66เขาบอกว่าตอนนี้ฉีดไปแล้วแค่5ล้านโดส5ล้านกว่าๆนะคิดเป็น 5.25%
5 ล้านโดส อืมอืม
นะคะ เราก็บอกว่าตอนนี้เราฉีดมาแล้ว101วัน
อืม
นะคะเข็มที่1 เนี่ย3 ล้าน
นี่นับตั้งแต่กุมภาใช่ไหมฮะ101วันนับตั้งแต่กุมภาครับอืม
6 ใช่ เข็มที่2เนี่ยแค่1.4 ล้าน
อืม
นะคะก็ถือว่าน้อยแต่ก็ต้องเร่งฉีดทุกวันนะผู้ฟังเพราะว่ามีไม่มีก็ต้องหาในขณะเดียวกันเนี่ยกระทรวงมหาดไทยนะคุณผู้ฟังเขาก็ทำหนังสือถึงผู้ว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยให้
อืม
ปฏิบัติ ตามประกาศการจัดซื้อวัคซีนที่เมื่อกี้ที่ฉันอ่านไปได้เพราะว่าคือข้อที่หนึ่งคือ
อืม
เมื่อคุณมีเงินเพราะว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างที่เรารู้กันว่าแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันมีงบไม่เท่ากัน
อืม
นะคะคืออย่างอบจอบตเนี่ยมันก็จะมีงบไม่เท่ากันอบจมันก็จะอยู่ในเมืองถูกไหมคะอบตมันก็จะเป็นอยู่ในภูมิในจังหวัดห่างไกล
อืม
ก็ต้องไปสำรวจต้องไปดูว่าจะให้ไม่เกิดความเหลื่อมล้ำเป็นยังไงนะซึ่งเพราะว่าอันนี้คือ พูดถึงกันมาเรื่องของความเหลื่อมล้ำการแจกวัคซีนที่กระจายวัคซีนที่ไม่ทั่วถึง ทั้งนั้นนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ต้องปลดล็อกอย่างที่คุณยุทธพูดนั่นแหละแต่มันช้า
อืม อืม
แต่ก็หวังว่า
<clears throat>
มาช้าดีกว่าไม่มา
ครับคือ มันประเด็นมันอยู่ที่ว่าผมเกรงตอนแรกว่าถ้าสมมุติว่าเหมือนกับรัฐบาลมีวัคซีนจำนวนหนึ่งแล้วหน่วยงานรัฐ ที่มีเงินไปซื้อจากรัฐบาลมันก็จะทำให้วัคซีนจากรัฐบาลน้อยลงไปแต่ถ้าเผื่อสมมุติว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยไปแจ้งหน่วยงานที่สามารถที่จะนำเข้าวัคซีนได้เนี่ยแล้วไปซื้อเพื่อที่จะนำเข้าเข้ามาเพราะต้องการเร่งรัดเนี่ยผมคิดว่าก็ดีนะครับเป็นการปลดล็อกเพราะว่า
มันคนละส่วน
ครับเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยสถาบันจุฬาภรณ์เนี่ย
รัฐนำเข้าก็รัฐนำเข้า
สถาบันจุฬาภรณ์นำเข้านี่เป็นล้านโดสเหมือนกันเดือนนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีวัคซีนเยอะ
ก็มาวันที่ 21นี้ค่ะ
ครับก็มีวัคซีนจำนวนมากคืออย่างน้อยที่สุดยังไงมันก็ต้องฉีดนะแล้วก็มีข่าวนะวันนี้มีข่าวแบบว่าเขาส่งกันในไลน์เยอะแยะไปหมดเลยแบบว่าเป็นบทความที่ลงในหนังสือพิมพ์ New York Times นะครับบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเชื่อมั่นในวัคซีนของจีนและรัสเซียนะฮะแล้วบอกว่าวัคซีนที่ดีที่สุดเนี่ยมีชื่อ list ลงมาปรากฏว่าวัคซีนจีนอันดับ1อันดับ2ขึ้นอันดับ1อันดับ2อ่ะนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปเช็คนะฮะ fact check เนี่ยเขาก็บอกว่าบทความมันลงในหนังสือพิมพ์ New York Times ก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นบทความอ่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นความเห็นของคนสองคนที่เขียนเท่านั้นนะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็อย่างที่ว่านะก็คือวัคซีนของจีนเนี่ยต้องไปดูประเทศจีนมีประชากรตั้ง 1,400 ล้านคนเนี่ยแล้วเขาคุมเชื้อโควิดได้อย่างผมก็เชื่อว่าวัคซีนส่วนใหญ่ที่เขาใช้ก็วัคซีนของเขาเองอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไปดูถูกเขาไม่ได้มันก็ต้องมีประสิทธิภาพพอสมควรแหละนะคุณดวงพรครับ
ค่ะ
อืม
ก็ถ้าเราฉีดวัคซีนได้นะคะคุณยศศิริ ก็เราจะนำไปสู่ของการเปิด เรื่องของท่องเที่ยวนะคะอย่างที่รัฐบาลตั้งใจที่จะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะ
อืมอืม
เป็นโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่รับนักท่องเที่ยวโดยไม่ต้องกักตัวนั่นหมายความว่านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศไทยและบินตรงไปถึงภูเก็ต ต้องฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยนะมีวัคซีนมีเอกสารในการตรวจสอบเรียบร้อยนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าก็คือมี เอกสารการันตีเหมือนวีซ่าวัคซีนอะ มาเรียบร้อยเนี่ยก็ไม่ต้องกักตัวนะคะแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันก็ถ้าเมื่อนักท่องเที่ยวมาถึงก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันนะคะ
อืม อืม
โหลดแอปพลิเคชันเพื่อจะแจ้งเตือนว่าคุณจะไปตรงไหนเป็นยังไงนะคะขณะเดียวกันเวลาคุณไปพักโรงแรมโรงแรมนี้ก็ต้องได้มาตรฐาน นะคะมาตรฐานที่ดูแลเรื่องสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเขาจะส่งสายตรวจไปดูว่าคุณได้มาตรฐานขณะเดียวกันคุณต้องปฏิบัติตามมาตรการของการป้องกันโควิดด้วยนะคะก็คือเว้นระยะห่าง
อืม
ล้างมือสวมหน้ากากนะคะ กินร้อนช้อนกูนะคะไม่ใช่เคาะช้อนของตัวเองนะคะอย่าไปปะปนคือมันยังต้องกินเป็นเหมือนเบนโตะอยู่นะคะหรือเป็นกินเป็นโตกินโตของใครของมันอยู่นะคะคุณฟังเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าการจำหน่ายแอลกอฮอล์มันก็ยังไม่เกิดขึ้น
อืม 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 อืม
ก็ต้องรอดูก่อนว่ามันจะเปิดให้จำหน่ายหรือทานได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เรื่องนี้ยังไม่มีใครตอบได้นะคะก็ต้องรอไปก่อนเรื่องกัน
ก็คนที่มีอยู่แล้วก็กินเอง
เรื่องอะไร
<laughs> ครับ
ก็กินที่บ้าน
อืม แต่ซื้อไปกินที่บ้านได้ใช่ไหมครับซื้อตามร้านได้เนาะ
นะอันนี้ก็ถือว่า คือไปกินที่บ้านได้ค่ะก็ไปทานที่บ้านเพราะที่บ้านมันก็เป็นสิทธิ์ของใครของมัน
อ๋อโอเคครับ อืม
ซื้อไปทานที่ห้องก็ได้นะถ้าเกิดนักท่องเที่ยวยังคิดว่า
คือหมายถึงเขาขายอะใช่ไหมครับเดินเข้าไปซื้อเขาขาย
เพราะว่านักท่องเที่ยวคุณหรือก็คิดว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเขาเป็นพวกแบบดื่มเบียร์เป็นน้ำอ่ะ
อืมอืม
นะพวกนี้เวลาเขามาเขาไม่ได้ดื่มเบียร์แบบเมาแบบเราอ่ะ
อืม
เขาดื่มน้ำ
อืม
เพราะถือว่ามันเป็นน้ำบริสุทธิ์
คืออย่างเนี้ยคือพอดีผมเรียนภาษาเยอรมันนะคุณสมัยเด็กๆเนี่ยคนเยอรมันเนี่ยเรียกน้ำว่าอะไรเนาะเรียกว่าไวน์ของหงส์อะ
ค่ะ
<chuckles> คือคนเยอรมันไม่ดื่มน้ำเลยนะทีนี้เขาดื่มเบียร์แทนน้ำอย่างที่คุณดวงพรว่าเนี่ยแต่ว่าเบียร์เขาเนี่ยแอลกอฮอล์มันน้อยไงเออคนอังกฤษก็ดื่มเบียร์แทนน้ำเหมือนกันนะแต่ว่าแอลกอฮอล์มันน้อยคือต้องนึกภาพด้วยว่าประเทศมันหนาวด้วย
อะไรนะ
นะฮะอืม
ที่การดื่มเบียร์มันสร้างความอบอุ่นให้ร่างกาย
แน่นอนน่ะมันแอลกอฮอล์นี่ <chuckles> ครับ
เป็นนะคะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ มันก็ ดีอยู่ว่ามันจะกลับมาฟื้นฟูแล้วก็ทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย มันกระตุ้นได้ขึ้นหรือไม่นะคะเพราะว่าภูเก็ตก็จะเป็นนำร่องนะคะถัดไปมันก็จะเป็นฟาร์มหมูหรือว่าจะเป็นอย่างเงี้ยแต่วันนี้เห็นข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งนะคุณนิติเขาบอกว่าเสม็ด จังหวัดระยอง
อืมอืม
นะคะ ฉีดวัคซีนครบ 100% แล้วนะคะแล้วก็
หมายถึงคนบนเกาะใช่ไหมครับอืม
ใช่นะคะแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยถือว่านำร่องถ้าเกิดฉีดครบ 100% ทุกคนนะถ้าคนข้ามไปเที่ยวเสม็ด
อืม
ฉีดวัคซีนแล้วเหมือนกันเนี่ยจะเที่ยวได้ไหมนะคะอันนี้ก็คือเป็นเคสที่จะสามารถนำร่องได้อีกที่หนึ่งนะคะเพราะว่า
อืม อืม
ตอนนี้มันก็
อืมน่าสนใจนะฮะดูว่าพอคนเข้าไปเที่ยวเยอะๆแล้วคนก็ฉีดวัคซีนคนในเกาะก็ฉีดวัคซีนแล้วมันมีเชื้อเกิดขึ้นไหมมีคนติดไหมอะเนาะถ้าเผื่อไม่มีคนติดเลยเนี่ยมันเป็นเคสทดสอบอย่างที่คุณดวงพรว่านะก็แสดงว่าวัคซีนมีผลนะเนาะอืมเต็มที่เนาะ
มันก็
อืมครับน่าสนใจ
ก็
อืมเป็นระบบปิดอะเนาะอืม
เป็นสิ่งที่มันต้องทดลองหรือนำร่องนะคะ
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันก็ทำฝ่ายเดียวไม่ได้ไงประชาชนก็ต้องให้ความร่วมมือ
อืม
ภาครัฐก็ต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะคะ มันไม่สามารถที่จะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้
อืม ไปไม่ได้คนเดียวนะต้องไปร่วมๆกันนะฮะอืม
เดี๋ย ต้องร่วมกันนะคะเรื่องเหล่านี้ไม่สามารถทำคนใดคนหนึ่งได้ฉีดวัคซีนครบไปเที่ยวดิฉันยังคิดเลยโอ้อยากไปทะเลคุณผู้ฟัง แต่ถ้าเกิดเห็นเสม็ดแบบนี้เนี่ยก็อยากจะไปเที่ยวเลยนะคะถ้าเกิดข่าวดีที่เสม็ดเนี่ยเพราะมันก็ขับรถไปง่ายๆขณะเดียวกันรัฐบาลก็ต้อง
อืมระยองนะอืม
กำหนดหรือจำกัดปริมาณคนที่จะข้ามฝั่งไป
คือเสม็ดเนี่ยนะผมไปเที่ยวตั้งแต่เด็กๆนะคุณหาดมันสวยมากนะอืมเกาะแก้วพิสดารเนี่ยของสุนทรภู่ใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยในช่วงที่ไม่มีคนเนี่ยผมคิดว่าความสมบูรณ์มันน่าจะยิ่งดียิ่งสวยนะยิ่งน่าไปเที่ยวนะครับคุณดวงพร
ไม่ใช่ว่าปล่อย ก็ เขาเรียกอะไรนะคะคุณหรือจะเห็นว่าถ้าเรามี sandbox สักที่หนึ่ง กำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยเนี่ยเพราะตอนนี้คนไทยก็อึดอัดไงอึดอัดเขาเลยไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านนะคะดู Netflix ดูดิสนีย์ดูอยู่แค่นี้
อืมอืม
บางทีมันก็มีความเครียดโดยที่ไม่ตั้งใจ
อืม เฮ้ยแต่ไม่เหมือนผมนะผมไม่เครียดเลยคุณดวงพรผมอยู่บ้านเนี่ยนะผมซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ซ่อมบ้านนะเออแต่ว่ามันก็มีอะไรเยอะให้ทำอะพาหมาไปรักษาหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะ อืม
ก็ มันเครียดนะ มันต้องดูอ่ะคือเราไม่รู้อ่ะเพราะตอนนี้ในสถานการณ์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงคนเราไม่เหมือนกัน
อืม
เมื่อเขาปล่อยให้เราไปเที่ยวได้และแต่ละเมืองฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้คือการบินไทยหรือสายการบินก็เริ่มเตรียมตัวที่จะเปิดเส้นทางการบิน ให้ท่องเที่ยวมากขึ้นค่ะก็มาเกาะติดแล้วก็ติดตามดูว่า จะมีใครเพราะดิฉันเห็นเนี่ยตอนนี้เนี่ย การบินไทยก็จะเปิด5เส้นทางที่จากยุโรปเพื่อจะบินตรงสู่ภูเก็ต
อืม
นะคะ
ครับ
เราก็จะเปิดเส้นทางไปฮ่องกง นะคะหรือไปออสเตรเลียอีกนะคะเพราะว่าก็เราเชื่อว่าก็ต้องมีอีกหลายเส้นทางที่จะไป
อืม
ได้
ครับก็
ฉะนั้นเนี่ย
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็จะได้ฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะยิ่งภูเก็ตเนี่ยมีเพื่อนอยู่ทางใต้นะครับเขาก็ ส่งภาพมาให้ดูเอาโพสต์ทาง Facebook นะครับไปดูแล้วก็น่าหดหู่นะคือเมื่อก่อนคนมันเยอะตอนนี้แบบล้างเลยไม่มีคนนะฮะตอนนี้เนี่ยกลับมาเปิดได้อย่าง ภูเก็ตสมุยนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งเกาะเสม็ดเองอย่างที่คุณดวงพรพูดเนี่ยมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของประเทศไทยเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยคุณดวงพร
ค่ะ
ผมไปสมุยนะครับล่าสุดมาเนี่ย ก็พอสมควรแล้ว5 ปีที่แล้ว ของแพงมากเลยอ่ะขึ้นแท็กซี่ไปไหนก็200
อืม
300แต่ว่ามันเป็นเกาะไงคือคุณขึ้นแท็กซี่เนี่ยมันไกลอ่ะนะก็20โลอะไรเงี้ยนะแต่ว่าแท็กซี่บนเกาะสมุยเนี่ยไม่ใช้แก๊สใช้น้ำมันเพราะเขา anti แก๊สนะฮะก็ใช้น้ำมันหมดเลยแต่ของแพงมากทั้งสมุยเสม็ดนะก็คิดว่าค่าครองชีพอาจจะสูงที่สุดในประเทศไทยทั้งสองที่ นะฮะคุณดวงพรวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกับคุณดวงพรใหม่นะครับก็อย่าลืมไปอ่านข่าวนะครับใน Facebook หน้ารายการส่องเศรษฐกิจนะครับหรือสามารถที่จะไปชมรายการนะครับทั้งสดและย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับไป search คำว่ารายการส่องเศรษฐกิจนะครับหรือ search ชื่อผมก็ได้เพราะว่า search คำว่าส่องเศรษฐกิจนี้ขึ้นมาเต็มเลย <laughs> มีคนใช้ชื่อนี้เยอะนะครับยังไงก็ตามเนี่ยอย่าลืมไป subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะมีคนก็ไป subscribe เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ คุณดวงพรเชื่อไหมใน28วันที่ผ่านมามีคนดูรายการเราเกือบ 3,000 คน 4,000 เกือบ 4,000 3,000 กว่าคนนะฮะ 3,000 กว่าหน
ค่ะ
นะฮะ ก็น่ายินดีเพราะว่าเราเพิ่งจัดออก YouTube ไม่นานนี้นะฮะ วันนี้คุณดวงพรอุดมทิพย์นะครับผมยศศิริ มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกับคุณดวงพรใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงานอีโคโนมิกไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม และสนับสนุนโดย ดอกเบี้ยปีแรกเริ่มต้น 0.64%ต่อปี ฟรีค่าธรรมเนียมยื่นกู้ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้ ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สินเชื่อบ้านกรุงไทยชัวร์